เทศบาลเมืองแม่โจ้ของเราอยู่ที่เราเข้าใจ เทศบาลนั้นยิ่งใหญ่ หัวใจคือประชาชน
ปัญหาวิกฤตขยะล้นเมืองเป็นผลมาจากการบริหารจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพระบบการจัดเก็บขยะของประเทศไทยโดยรวมทำให้ผู้คนไม่จำเป็นต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คนทิ้งขยะก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีกฎหมายห้ามทิ้งขยะในที่สาธารณะแต่ในทางปฏิบัติเรากลับพบเห็นขยะถูกทิ้งเรี่ยราดตามสถานที่ต่างๆโดยทั่วไป องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ส่วนคนทิ้งขยะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย นี่จึงเป็นโจทย์ข้อใหญ่ที่ท้าทายท้องถิ่นทั่วประเทศว่าจะสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้หรือไม่ ดังนั้นเทศบาลเมืองแม่โจ้เป็นหนึ่งใน เจ็ดพัน กว่าแห่งในประเทศไทย ได้ตระหนักถึงภาระหน้าที่อันสำคัญนี้และได้เริ่มดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ตั้งแต่นายประหยัดทรงคำเข้ามาบริหารงานในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ โดยหวังว่าจะสามารถลดขยะลงให้ได้เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในทุกด้านต่อไป ขั้นตอนการบริหารจัดการและการดำเนินงานเรื่องการลดขยะดำเนินการดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาข้อมูลพบว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาเทศบาลเมืองแม่โจ้ได้เบิกเงินค่าจ้างเอกชนนำขยะไปกำจัด ค่าเช่าที่ดินเป็นสถานีขนถ่ายขยะ ค่าจ้างรถแมคโครตักขยะปีละ สิบห้า ล้านบาทโดยเฉลี่ย มีปริมาณขยะเฉลี่ยเดือนละ สามสิบห้า ตัน หรือ สามหมื่นห้าพัน กิโลกรัมต่อวัน แนวโน้มการเบิกค่ากำจัดขยะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ด้วยเหตุผลว่ามีประชากรเพิ่มขึ้น แต่จากการศึกษาข้อมูลในช่วงที่นายวิรัต จิโรจน์พงษา ปลัดเทศบาลเมืองแม่โจ้ ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ และนายประหยัดทรงคำ ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี รวมเวลาได้ สี่ ปี พบว่าค่าขยะได้ลดลงเหลือปีละไม่ถึง สิบ ล้านบาท ลดลงปีละประมาณ ห้า ล้านบาท ขั้นตอนที่สอง นายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ นำคณะผู้บริหารทุกท่าน สมาชิกสภาเทศบาลทั้ง สิบแปด ท่าน รวมทั้งท่านปลัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมไปกับรถจัดเก็บขยะ เพื่อรับทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จากการลงพื้นที่จริงเราพบว่าการจัดเก็บขยะของประชาชน ร้านค้า หน่วยงานต่างๆ ภายในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้มีปัญหามากมาย เช่น การบรรจุถุงดำไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เช่น ขนาดถุง ลักษณะการบรรจุ ขยะที่ไม่ใช่ขยะ เช่น เศษวัสดุก่อสร้าง ดิน หิน น้ำแกง จากร้านอาหารต่างๆ ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้เสียบหมาล่า สภาพถุงแตก สุนัขกัดแทะ ขยะตกเรี่ยราด แม้กระทั่งเศษวัสดุก่อสร้าง รวมทั้งดินโคลนก็นำมาทิ้ง เป็นต้น โดยที่ประชาชนไม่ทราบเลยว่า เทศบาลต้องใช้งบประมาณในการนำขยะเหล่านี้ไปกำจัดในราคาตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท หรือ หนึ่งบาท สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัม เดือนละประมาณ หนึ่งพัน ตัน ปีละประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านบาท ดังที่ผ่านมา ขั้นตอนที่สาม เทศบาลเมืองแม่โจ้นำประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน ผู้นำและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้ารับการฝึกอบรม สัมมนาเชิงปฏิบัติการ โดยนำกระบวนการห้องปฏิบัติการทางสังคม หรือ Social Lab เข้ามาดำเนินการ หลักสูตร สาม วัน สอง คืน รวม ห้า รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน รวม สองร้อยห้าสิบ คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการศึกษาการคัดแยกขยะ กลุ่มตัวอย่างใช้ขยะที่รถเก็บขนขยะของเทศบาลจำนวน สี่สิบ กิโลกรัม นำมาแบ่งเป็น สี่ กอง กองละ สิบ กิโลกรัม ให้พนักงานแยกอย่างละเอียด ผลปรากฏว่าขยะเกินครึ่ง สามารถนำมารีไซเคิล หรือจำหน่าย หรือนำมาเป็นขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ ขยะทั่วไปที่ต้องนำไปกำจัดจริงๆ มีไม่ถึงครึ่ง นั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลเมืองแม่โจ้สูญเสียงบประมาณในการนำขยะรีไซเคิลและขยะอินทรีย์ไปกำจัดปีละไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด ล้านบาท ดังนั้นเนื้อหาของการสัมมนาจึงเป็นการระดมความคิดเห็นจากทุกคน ทั้งวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา แนวทางแก้ไข และร่วมกันสร้างโมเดลใหม่ที่จะสามารถนำไปใช้ในชุมชนของตนเองได้ ทั้งหมดนี้ให้คณะกรรมการแต่ละชุมชนเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการ ผลจากการสัมมนาเราพบว่าสาเหตุสำคัญที่ประชาชนไม่แยกขยะเนื่องจากมีความยุ่งยาก ไม่เห็นคุณค่าหรือประโยชน์ในการคัดแยก หรือเข้าใจว่าแยกแล้วเทศบาลจะนำไปรวมกันเหมือนเดิมเป็นต้น แนวทางการแก้ปัญหาคือต้องเริ่มต้นจากตนเองก่อน เริ่มจากคณะกรรมการชุมชน เริ่มจากผู้นำ แล้วค่อยๆขยายผลหาแนวร่วมในชุมชนต่อไป ขั้นตอนที่สี่ เทศบาลเมืองแม่โจ้จัดสรรงบประมาณสนับสนุนโครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในชุมชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ชุมชนละ ห้าหมื่น บาท เพื่อให้ชุมชนนำไปจัดฝึกอบรมผู้เข้าร่วมโครงการรุ่นที่หนึ่งชุมชนละ หกสิบ ครัวเรือนในการอบรมให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะที่ถูกต้องการจำหน่ายขยะการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และนำไปจัดซื้ออุปกรณ์วัสดุต่างๆได้แก่ถังถุงดำและกระสอบป่าน ในการฝึกอบรมแต่ละชุมชนนั้นให้คณะกรรมการชุมชนเป็นผู้ดำเนินการเองโดยเทศบาลรับผิดชอบหาวิทยากรและนายกเทศมนตรีปลัดเทศบาลผู้อำนวยการกองสาธารณสุขร่วมเป็นวิทยากร เริ่มอบรมชุมชนที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วเสร็จครบทั้ง สิบเก้า ชุมชนในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนใหญ่จะจัดอบรมในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ขั้นตอนที่ห้าเทศบาลเมืองแม่โจ้นำคณะกรรมการชุมชนไปศึกษาดูงานการคัดแยกขยะการจัดซื้อขยะของบริษัทเชียงใหม่ริมดอยซึ่งเป็นบริษัทที่รับจ้างจัดเก็บขยะและคัดแยกขยะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่มายาวนานถึง ยี่สิบสอง ปี และดูงานการจัดซื้อขยะรีไซเคิลของบริษัทสวิวัฒน์ที่ศูนย์อุตสาหกรรมจังหวัดลำพูน บริษัท ยี่สิบสอง ไซเคิลที่ตำบลหนองจอมอำเภอสันทราย จากการศึกษาดูงานทำให้คณะกรรมการชุมชนมีความเชื่อมั่นมีความรู้ในการคัดแยกขยะแต่ละประเภทเช่นการคัดแยกกระดาษชนิดต่างๆเศษกระดาษกระดาษขาวดำกระดาษกล่องพลาสติกชนิดต่างๆพลาสติกเพชรพลาสติกขาวขุ่นพลาสติกรวม ขวดชนิดต่างๆขวดเพชรขวดขาวขวดสี เหล็กชนิดต่างๆเหล็กหนาเหล็กบางทองแดงทองเหลืองสังกะสีกระป๋องอลูมิเนียม การใช้เครื่องมืออัดเป็นก้อนๆการเก็บรักษา นอกจากนี้คณะกรรมการยังมีความรู้เรื่องราคาของขยะรีไซเคิลแต่ละชนิด ซึ่งแต่ละบริษัทจะเปิดราคาซื้อเป็นรายวันสามารถทราบและเปรียบเทียบกันได้ว่าบริษัทไหนซื้อราคาเท่าใดในแต่ละวัน ขั้นตอนที่หก เทศบาลเมืองแม่โจ้จัดให้มีการซื้อขยะรีไซเคิลโดยคณะกรรมการชุมชน ครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในการจัดซื้อครั้งแรกนี้ได้เรียนเชิญเจ้าของบริษัทรับซื้อลงมาซื้อเองและได้รับเกียรติจากนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการจัดซื้อณศาลาอเนกประสงค์วัดสิริมงคลบุญญารามรวมทั้งได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับคณะกรรมการชุมชนทุกชุมชน ทำให้คณะกรรมการเกิดขวัญและกำลังใจในการจัดทำโครงการเป็นอย่างยิ่ง การจัดซื้อครั้งแรกมีเจ็ดชุมชนที่นำมาจำหน่ายได้รับเงินทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์ และกำหนดจัดซื้อขยะครั้งที่สองในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกรวมแปดชุมชนและเทศบาลจะได้ให้คณะกรรมการทุกชุมชนมีการจัดซื้อทุกๆเดือนตลอดไป เมื่อมีการจัดซื้อครบสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีเทศบาลจะเปรียบเทียบการเบิกค่ากำจัดขยะเทียบกับปีที่ผ่านมา หากสามารถลดงบประมาณลงได้เป็นจำนวนเงินเท่าใด จะนำเงินส่วนที่ลดได้นี้เฉลี่ยคืนให้กับชุมชนเพื่อจัดทำโครงการด้านสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมในปีต่อไป ขั้นตอนที่เจ็ดเทศบาลเมืองแม่โจ้นำคณะกรรมการไปอบรมสัมมนานอกสถานที่ครั้งที่สองเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษาถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและร่วมกันหาแนวทางแก้ไขรวมทั้งพัฒนาให้ดีขึ้นต่อต่อไป ซึ่งในการอบรมสัมมนาทบทวนนี้เทศบาลจัดขึ้นสี่เดือนต่อหนึ่งครั้งรวมสามครั้งครั้งสุดท้ายจะจัดขึ้นในวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เทศบาลเมืองแม่โจ้สุดเจ๋งค่ะเริ่มกิจกรรมขยะจะไม่ขยงมีการคัดแยกขยะจากเศษขยะกลายเป็นขยะทำเงินรวมถึงขยะมูลฝอยขยะไร้ค่าให้กลายเป็นขยะทองคำนะคะ โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการของแม่โจ้เมืองสีเขียวนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยจากขยะไร้ค่าให้กลายเป็นขยะทองคำค่ะทำเงินแล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้าด้วยโดยในงานวันนี้นะคะมีการจัดโชว์ผลงานจากการนำเศษขยะมาทำปุ๋ยหมักมาทำวัสดุเหลือใช้แล้วก็มาประดิษฐ์สิ่งของต่างๆที่สามารถนำมาขายต่อยอดรายได้ในชุมชนได้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการอบรมให้ความรู้กับประชาชนในการจัดทำถังขยะเปียกการคัดแยกขยะการซื้อขายขยะการจัดตั้งธนาคารขยะอีกทั้งยังได้มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้เป็นการกระตุ้นแล้วก็สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะสามารถแก้ไขปัญหาการคัดแยกขยะและก็จัดการปริมาณขยะจากต้นทางได้ถ้าเกิดว่าสิ่งสำคัญที่ประชาชนนะคะเริ่มต้นในการคัดแยกขยะหรือว่าขายขยะก็จะกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบค่ะที่มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นก็เพื่อเป็นการลดปัญหาการกำจัดขยะให้หมดไปและก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนให้กับประชาชนนะคะด้วยการคัดแยกขยะสร้างขยะให้มีมูลค่าทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ
ขั้นตอนที่แปดเทศบาลเมืองแม่โจ้ได้จัดทำรายงานและวิจัยเกี่ยวกับโครงการนี้เพื่อสรุปเป็นรูปเล่มรายงานผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป นอกจากนี้เทศบาลเมืองแม่โจ้ยังได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย โดยการให้ความรู้ติดตามและให้มีการรายงานผลเข้ามาในกลุ่มไลน์เป็นระยะระยะ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้ประชาชนเกิดความกระตือรือร้นเกิดความตระหนักและเกิดความร่วมมือในชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง ผลจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการจัดซื้อขยะรีไซเคิลครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านได้มอบนโยบายสำคัญคือขอให้เทศบาลเมืองแม่โจ้ให้มีการจัดเก็บใบไม้ใบหญ้ากิ่งไม้ต่างๆแล้วคิดหาวิธีว่าจะนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรเช่นการทำปุ๋ยหมักเพื่อลดการเผาในชุมชนให้ได้เพราะเมื่อมีการเผาในชุมชนก็จะเกิดควันขึ้นไปในอากาศฝุ่นเขม่าสิ่งสกปรกต่างๆหรือเรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อประชาชนสูดดมเข้าไปจะเกิดผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจเป็นอันตรายต่อทุกคนวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดฝึกอบรมการทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองสูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่งให้ทั้ง สิบเก้า ชุมชนและมอบอุปกรณ์การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้เป็นมูลวัวแห้งบรรจุกระสอบชุมชนละ สามสิบ กระสอบเพื่อให้ทุกชุมชนรับไปดำเนินการพร้อมกันทั้ง สิบเก้า ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ต่อไป เทศบาลเมืองแม่โจ้และประชาชนทั้ง สิบเก้า ชุมชนต่างมีความคาดหวังว่า จากการทุ่มเทการทำงานอย่างหนักและต่อเนื่องในลักษณะของการร่วมพลังการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายความสามัคคี จะสามารถส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น
เทศบาลเมืองแม่โจ้ของเราอยู่ที่เราเข้าใจ
บ้านเรือนสะอาดชุมชนสะอาด เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้ประชาชน
เทศบาล
และลดงบประมาณของเทศบาล
นั้นยิ่งใหญ่
ฝึกระเบียบวินัยให้ลูกหลานทุกฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ทั่วหน้ากัน
หัวใจ คือประชาชน
จึงหวังว่าจะได้รับความร่วมมือด้วยดีต่อต่อไป
เรา แม่โจ้ทุกๆคน
ขอบคุณครับ
อุทิศตนเพื่อประชาชน ของเรา